เพื่อที่จะหลบหลีกการโจมตีจากสัตว์ประหลาดฝั่งตะวันออก ฉันปิดตายตัวเองอยู่ในโลงศพมานานกว่าร้อยปี ยังไงก็ตามแต่ ในวันนี้ โรงได้ถูกเปิดขึ้นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอมาเรีย
รู้ชื่อของฉันได้ยังไง เออ
ก็มันเขียนไว้อยู่ในคู่มือไง
มนุษย์หมาป่าอย่างนั้นเหรอ เธออ่านไปแล้วแต่ก็ยังจะปลุกฉันอย่างนั้นเหรอ เธอเป็นมนุษย์หมาป่าเหรอ
อืม เพราะฉันรู้สึกน่าสนุกดีนะ
เอ่อ ไม่กลัวว่าฉันจะทำร้ายเธอเหรอ
ฉันแค่อยากหาเพื่อนร่วมทางน่ะ
นั่นหมายความว่า เธอพร้อมจะเป็นถุงเลือดให้ฉันแล้วสินะ
อืม ฉันชอบเนื้อมากเลยล่ะ เธอดูดมันได้เลย
อะไรของเด็กคนนี้เนี่ย
ฉันได้ยินมาว่าการโดนแวมไพร์กัดนะจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากเลยล่ะ
หืม
อะ
อย่าลองตอนนี้เลยไหมล่ะ
อืม ได้สิ
อืม เธอกลัวอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นจะตอบตกลงทำไมล่ะ แบบนี้เป็นไง
อ๋อ ไม่รู้สึกอะไรเลย แค่ช้านิดหน่อย
โอ้
ใช่แล้วล่ะ ฉันชื่อว่าเสี่ยวหลาน ที่ฉันปลุกเธอก็เพราะว่าอยากจะถามเธอว่า
อืม
เธออยากเข้าไปในเมืองหลวงกับฉันไหม
อืม เมืองหลวงผ่านไปหนึ่งร้อยปีแล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ได้สิ ไหนๆก็เพิ่งตื่นแล้ว อยากวอร์มร่างกายสักหน่อย
จริงเหรอ
เราจะไปกันเดี๋ยวนี้เลย
เอ๊ะ ไม่รอให้พระอาทิตย์ตกดินก่อนเหรอ แวมไพร์ก็แสงอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ล่ะ ฉันไม่กลัวแสงอาทิตย์หรอกนะ
แวมไพร์ผู้ไม่เกรงกลัวแสงอาทิตย์อย่างนั้นเหรอ
อ้ายปวดหัวจัง
นี่นี่ฉันขอถามอะไรหน่อยได้มา
ได้สิ เดินไปคุยไปดีกว่านะ
โอเค เย้ เย้ มาเรียอาจจะเป็นแวมไพร์ตัวสุดท้าย ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำเพราะถูกสัตว์ประหลาดจู่โจม ผมเป็นสีแดงเพราะดูดเลือดหลายครั้ง ไม่กลัวอะไรนอกจากน้ำศักดิ์สิทธิ์
นั่นเธอจดไว้อย่างนั้นเหรอ
<laughs> เปล่าสักหน่อย ฉันแค่อยากจะจดบันทึกเกี่ยวกับเพื่อนนอกเผ่าคนแรกนะ
ก็ได้ก็ได้ แล้วต้องไปทางไหนล่ะ
ไม่รู้ไง
ฮะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันออกจากหมู่บ้านนะ
งั้นให้ฉันจัดการดีไหม
เธอรู้ทางเหรอ
ฉันบินขึ้นไปดูได้น่ะ
โอ้ ว้าว
พลังงานเหลือล้นจริงๆ เรื่องนั้นยังไงก็ ช่างมันละกัน ความทรงจำเธอจะโดนลบหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งปีอยู่ดี เรื่องแบบเนี้ยฉันรู้คนเดียวก็พอแล้ว
วันหนึ่ง ฉันใช้โอกาสที่ทุกคนไม่ได้สนใจฉัน หลบหนีออกมาจากอาคม การหลบหนีสำเร็จลุล่วง แต่จะทำอะไรต่อดีล่ะ ฉันไม่รู้ทางไปที่เมืองด้วยสิ เอ๊ะ มีคนอยู่เหรอ โลงศพ มีอะไรเขียนไว้ด้วย เลือด โลงศพ มีแวมไพร์อยู่ข้างในแน่ๆ น่าสนุกจัง ฉันไม่มีปัญหาเรื่องเลือดอะไรอยู่แล้ว ก็แค่คนที่อยู่ข้างใน ดูจากชื่อน่าจะเป็นผู้หญิงนะ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนกันได้มั้ง หรือว่าเธอจะทำร้ายฉันนะ ไม่สิ ในสัญญามันคือหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเธอจะไม่ทำร้ายฉันแน่ๆ เปิดไปเลย อะ ชุดนี่มัน ผมสีแดง สวยจังเลย หลังจากนั้น จากที่ได้คุยกัน ฉันก็อยากรู้ว่าเธอเป็นคนแบบไหน ฉันได้ยินมาว่าถ้าโดนแวมไพร์กัดจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะ แถมยังพูดอะไรที่อันตรายออกไปอีกด้วย ก็จริงๆแล้วฉันก็กลัวอยู่นิดนึง อึ๊ะ
แบบนี้เป็นไง
อ่ะอ่อนโยนจังเลย
บินมาทั้งคืนเลย เหนื่อยชะมัด
อืม
อ่ะมาคิดดูทุกวันนี้มนุษย์หมาป่าอยู่ในร่างนี้ทุกตัวหรือเปล่านะ ความรู้สึกนี่มัน น่ารักดีแฮะ
อืมอ้าวฉันเผลอหลับไปตอนไหนเหรอ
หลังจากที่เริ่มออกบินเมื่อคืนได้ไม่นานนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วเหรอ
ฉันคิดว่าเราน่าจะอยู่ในตัวเมืองอะนะ
ฮะว้าว มาเดียเราลงไปกันเลยมา
ได้สิ เมื่อคืนฉันไม่ได้มองไปในเมืองเลยล่ะ ในตอนนี้ อืม
โอ้โทษทีนะ คือว่าพวกเธอเป็นนักคอสเพลย์อย่างนั้นเหรอ เธอเป็นดาราหรือเปล่าวะ
ว้าว ชุดของเธอ ดูเหมือนของจริงมากเลย เด็กคนนั้นแต่งเป็นแมวเหรอ
ตียังไงก็หมาไม่ใช่เหรอ
ถ้างั้นก็คือมนุษย์หมาป่าเหรอ
คงงั้นละมั้ง
ไม่นะ ตอนนี้ไม่ใช่ยุคของปีศาจอีกแล้ว แต่ฉันไม่คิดว่าคนพวกนี้มีเจตนาไม่ดีหรอก
มนุษย์หมาป่าน่ารักมากเลยล่ะ เนาะฉันขอลองจับหูเธอหน่อยได้มะ
อืม
เอ๊ะ เออไม่ได้นะโอ้
เยี่ยมไปเลยนี่อ๋อตัวตนแบบนี้นี่มัน หรือก็คือ ไม่ใช่มัน มาคุยกันเถอะ